จำจากคนงามโพธารามอำเภอหนองอยู่ จากไปด้วยใจนักสู้ คิดดูแสนเปรี้ยวหรือดี จำจากคนงามจำลาสาวสวยคนดี จากพวกพ้องทั้งน้องและพี่หรือดีผมแทบขาดรอง
หากจะเอ่ยชื่อนักร้องลูกทุ่งที่ชื่อว่าจ่าสิบเอกพยงทองประหลาด
ในเวียดนามนั้น
อาจจะไม่คุ้นมากนัก แต่ถ้าจะบอกว่ารุ่งโพธารามก็คงจะเป็นที่รู้จักของแฟนเพลงในฐานะอดีตนักร้องลูกทุ่งที่มีผลงานโด่งดัง
จอ
รุ่งโพธารามหรือพยงทองประหลาดเป็นชาวอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี เพิ่งจะเกษียณอายุราชการทหารมาอยู่ที่อำเภอโพธารามบ้านเกิด
มาราน
รุ่งโพธารามย้อนอดีตให้ฟังก่อนจะมาเป็นนักร้องดังว่าเคยเป็นนักร้องประจำวงดนตรีสุรพลสมบัติเจริญมาก่อนและเริ่มมีชื่อเสียงจากเพลงเศรษฐีในใจ
มีวิทยุเปิดเพลงเบาๆแล้วรินเหล้าใส่โซดาบางๆมีสาวสวยนั่งอยู่ด้วยแนบข้างอยากจูบสองปรางกอดน้องนางพังว่า มีตึกรามใหญ่อยู่ได้หลายคน มีรถยนต์คันโตแบบมาริกัน
ชื่อเสียงเนี่ยเรากว่าจะได้มันมาเนี่ยมัน
ทั้งข้าวของสารพัด
มันมันได้มาง่ายจริง ได้มาโดยปัจจุบันโดยไม่คิดเนี่ยมันได้มาจริงแต่ว่า มีเงินร้อยล้าน บางคนซื้อชื่อเสียงไม่ได้เลย
มีคอปเตอร์ไว้เหาะเฉพาะเรา
หลังจากเริ่มมีชื่อเสียงรุ่งโพธารามก็ได้ตั้งวงดนตรีเป็นของตัวเองแต่ก็ไปไม่รอดเพราะมีปัญหาต่างๆมากมายจึงยุบวงแล้วไปสอบเป็นทหารสังกัดกองดุริยางค์ทหารบกทำหน้าที่ตั้งวงดนตรีลูกทุ่งประจำกองดุริยางค์ทหารบก
เจ้าทุกคนคงสุขล้น
ตอนนี้ไม่ได้ทำเลยก็เนี่ยปลูกบ้านที่เห็นเล็กๆเนี่ยอยู่ตาม เขาเรียกว่า บรรท้ายชีวิตเนี่ยมันได้เงินอ่า ที่พวกเกษียณเขาพูดอะไรนะ เงินฝาโลงเขาเรียกเงินฝาโลงใช่ไหมเขาให้มาใช้ก่อนสองแสน นี่ผมว่าเนี่ยได้สองแสนมีเงินเก่าอยู่ ประมาณแสนหนึ่งสามแสน แล้วไปกู้ไอ้หารไทยมาอีก หน่อยหนึ่งถึงได้เสร็จเป็นหลัง ไม่งั้นมันไม่จบ
หลังเกษียณอายุราชการรุ่งโพธารามได้กลับบ้านเกิดที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีด้วยการเก็บหอมรอมริบจากอาชีพรับราชการสามารถนำเงินไปปลูกบ้านหลังใหม่อาศัยอยู่กับลูกๆสามคนอย่างมีความสุขและยินดีรับใช้แฟนเพลงด้านหน้าเวทีตามคำเชิญทุกสถานที่ นี่คือชีวิตวันนี้ที่มีความสุขของอดีตนักร้องลูกทุ่งรุ่งโพธาราม
จำจากคนงามโพธารามอำเภอหนองอยู่ จากไปด้วยใจนักสู้ คิดดูแสนเปลี่ยวหรือดี จำจากคนงามจำลาสาวสวยคนดีจากพวกพ้องทั้งน้องและพี่ หรือดีผมแทบขาดร้อน ฝากความรับรำลึกถึงบรรยากาศเก่าๆครับ
น้องน้อยปลาก็ชุม พี่ไม่ต้องสุ่มพี่ไม่ต้องดักปลาไว้ น้องนี้ปลามีมากมายที่อยากจะได้แต่ปลาตะเล็บติดมัน เป็นที่เป็นสุ่มพี่คงจะซุ่มอยู่แต่ในน้อง